มื้อนี้สิพาเฮ็ดหยังวะติจ้า มื้อนี้ก็สิพามารีวิวคอนโดที่เฮาสิใช้ซุกหัวนอนเป็นเวลา 2 เดือน คอนโดนี่ก็อยู่ที่หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์จ้า อันที่จริงก็มาอยู่คอนโดนี่ได้เป็นเวลาเกือบอาทิตย์แล้วนั่นละ แต่ว่ามันบ่มีเวลามารีวิว ย้อนหยังวะติ ยามมื้อเว็นมันฮ้อนคักโพด ก็เลยอากอยู่ตั้งแต่ในห้องกองดากตากแอร์อยู่นั่นแหล้ว บ่ว่าสิเอาชีวิตมาเสี่ยงกับแดดเมืองไทยปานนั้นเด้ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้โอกาสอันเหมาะ ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาหาเบิ่งบรรยากาศรอบๆคอนโดนี่ล่ะ หม่องแรกที่พวกเฮาสิไปเบิ่งก็คือนี่จ้า สวนที่มันอยู่ติดทะเล มันก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ดูสิ มีฮอดหม่องนั่งกินเบียร์ฟังเพลงพู้นเด้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่นี่ เขาเฮ็ดโบกเฮ็ดหลุมไว้ให้ ให้เฮาไปนั่งลงกินเบียร์แล้วก็ฟังเพลงพู้นน่ะ เข้าท่าอยู่เด้เนาะ เว้ามาแล้วก็ได้ <laughs> มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงก็เย็นเย็นสบาย ลมเซื่อยเซื่อยอยู่ อุ้ย เลือกมื้อได้ถืกอีหลี อากาศเป็นใจคักแน่ อันนี้ก็สิเป็นสระว่ายน้ำ โซนสำหรับเล่นน้ำใกล้ทะเลที่สุด อยู่หม่องนี้เขาเจ้ามีสระสองสามหน่วยพู้นล่ะ ถ้าลุงจำบ่ผิดเด้ สระหน่วยนี้มันก็สิมีเตียงสำหรับนอนจุ่มน้ำพร้อม ผู้ใดอยากนอนจุ่มน้ำตากแดดก็มานอนได้เลย บรรยากาศชิลๆ มองออกไปดูทะเล อุ้ย มีความสุขคักแน่แม่นแท้ ในมือถือขวดเบียร์ เพอร์เฟกต์คัก มันช่างเหมาะกับการเป็นวันพักผ่อนสบายๆ อะไรเช่นนี้ พู้นเด้อนี่ ถัดจากสระว่ายน้ำอันนี้มาทางด้านหลังก็สิเป็นสระว่ายน้ำสำหรับว่ายน้ำ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเห็นเด้ จับตาดูดีๆนะคะ นี่เด้ สระว่ายน้ำสำหรับว่ายน้ำเด้อันนี้ สำหรับคนที่อยากเล่นน้ำก็สามารถเล่นน้ำในสระอันนี้ได้ สำหรับคนที่อยากนอนแช่น้ำก็ไปนอนแช่น้ำในสระอันนั้นได้ เป็นจั่งใด เพอร์เฟกต์คักบ่ วันพักผ่อนของเราจริงๆ บรรยากาศรอบๆก็สิถูกจัดเป็นสวน มีต้นหมอก ต้นไม้ ต้นบักพอก ต้นบักพร้าว ให้ได้เบิ่งได้แยง เบิ่งสบายหูสบายตา จรรโลงใจ บัดนี้ก็สิพาย่างไปสระที่ 3 เด้อ บัดนี้มีอีกสระหนึ่ง สิบอกว่าสระนี้เพอร์เฟกต์แฮง บ่อยากสิบอกเลย คือมันสวยมาก มันจึ้งมากเลยนะ บรรยากาศของสระอันนี้น่ะ ซึ่งลุงสิบอกว่าคอนโดนี่เด้อจ้า เขาเจ้าเปิดให้เช่าเป็นแบบรายเดือนรายวัน สามารถเลือกออปชั่นได้เลย เป็นคอนโดในเครือของแสนสิริค่ะ ซึ่งห้องที่ลุงเช่าเนาะจ้า ก็สิเป็นห้องคอนโด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดือนละ 33,000 บาท ยังไม่รวมน้ำไฟ ลุงก็เช่าไว้ทั้งเบิด 2 เดือนจ้า เว้ามาแล้วก็เมื่อยนำชีวิตก็ยังว่า จักว่าอีหยังปานว่ากบย้ายไง จักหน่อยก็โดดนั่นโดดนี่ เปลี่ยนไงนั่นไงนี่ บ่เคยได้พักผ่อนเลยปีนี้ ว่าแต่ผู้ชายไปไสก็ได้แล่นนำก้นเขาต้อยต้อยต้อยก็ยังว่า แต่ว่าบ่ได้หลงผู้ชายเลยเด้จ้า บ่ได้หลงบ่ได้หยังผู้ชายเลย ไปนำเขาซื่อๆ ย้านเขาบ่มีหมู่ <laughs> และนี่ก็คือบรรยากาศสระว่ายน้ำอันที่ 3 นะคะ จึ้งมาก สวยมาก เป็นจั่งใด งามคักบ่ งามเด้อเนาะ อู้ บรรยากาศดีแฮงจ้า สำหรับคลิปนี้กะมีประมาณส่ำนี้ล่ะเด้อ ไว้ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้ว